ถึงแม้ว่าอย่างอื่นพึ่งไม่ได้แต่เราต้องเป็นหลักของสังคมให้ได้โครงการ เมืองไทยไกลทุกข์สุขเย็นเป็นประโยชน์นะหรือภาษาอังกฤษว่า Painless Happiness Usefulness Thailand หรือ PHUT และพุทธเนี่ยนะครับต้องเกิดขึ้นให้ได้วันนี้มาในนามของโครงการ เมืองไทยไกลทุกข์สุขเย็นเป็นประโยชน์ผมสร้างเจดีย์ที่โรงพยาบาลภายในเดือนเดียวเสร็จนะครับเป็นเจดีย์ทันใจครับขอแนะนำตัวแค่นี้ครับขอบพระคุณครับ
ครับทีนี้เราแนะนำคุณหมอเนี่ยเพราะว่าอะไรครับ เราพาคุณหมอเชิญคุณหมอมาเนี่ยเพราะว่าคุณหมอเนี่ยนะฮะ เป็นตัวหลักที่สำคัญที่สุดจุดเริ่มต้นเลย ง่ายๆถ้าเราบอกว่า คนเนี้ยนะฮะ ภายใน3 วันเนี่ยจะเดี้ยง จะเดสมอลเล่แน่นอนไม่มีรอดนะฮะหมอวินิจฉัยบอกแน่นอน 100% ไข่จัดการผมชื่อไข่ชื่อเล่นชื่อไข่ไข่จัดการได้เลยนะเราก็เข้าไปเชิญท่านมหาวรมาท่านมหาครับทำนี้ท่านมหาก็บอกโอ้โยมตรงไปเอานู้นอย่างนี้ไปนู่นไปนี่เดี๋ยวไปสบายไม่ใช่แค่ไปสู่สุคตินะฮะ พอวันที่3ปรากฏว่าไม่ตาย แล้วอยู่ต่อไปอีก10 ปีนะฮะผมไม่ทราบว่า palliative care เนี่ยมันจะทำต่อไปได้ถึง10 ปีหรือเปล่านะฮะมันก็ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเชิญมาเพราะท่านเป็นคนแรกที่จะชี้วินิจฉัยว่าเหมาะสมแล้วสมควรแล้ว นะครับข้อสำคัญที่สุดก็คือว่า ถึงเราบอกแล้วว่า comfort คือความสุขสบายทางด้านร่างกายต่างๆที่เราสามารถจะเอื้อให้ได้ คนไข้ปวดหัวมากปวดหัวมากเลยแต่คุณหมอไป รักษาหัวเข่าอะ ไอ้หัวเนี่ยนะฮะก็เป็นการรักษาที่ไม่เหมาะสมเพราะฉะนั้นแพทย์ มีความสำคัญสำหรับ palliative care มาก นะครับ
ครับผมก็เป็นลูกศิษย์อาจารย์ด้วยนะครับ ก็กราบนมัสการพระคุณเจ้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตะกี้ก็นั่งคุยกับทางพระอาจารย์พระครู สาธรธรรมสิทธิ์นะครับหรือพระอาจารย์สิทธิพันธ์เตชะธรรมโมนะครับท่านเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดสวนดอก วรมหาวิหารวรวิหารนะครับของตรงข้ามนี่นะครับท่านเคยพาคุณโยมแม่นะครับ ท่านเคยพาโยมแม่ไปรับการดูแล ที่ตึกตรีรัตนารามนะครับโรงพยาบาลแม่ทะเกื้อการุณนะครับจริงๆแล้วชื่อโรงพยาบาลเนี่ยก็คือโรงพยาบาลแม่ทะนะครับตอนนี้เรามาต่อสร้อยสักหน่อยว่าเป็นโรงพยาบาลแม่ทะเกื้อการุณ ตอนนี้เราไปเปิดพอดีไม่ค่อยมีความรู้ด้านบาลีก็ไปเปิดดูว่าคำว่าเกื้อการุณถ้าเป็นภาษาบาลีก็เอายอหญิงยอผู้หญิงสะกดถ้าเป็นภาษาสันสกฤตก็เป็นนอนเนนยอยักษ์กะลันแต่ความหมายเหมือนกันก็คือกรุณานั่นเองนะครับ อย่างเมื่อกี้นะครับคุณไข่ได้พูดถึงเรื่อง <coughs> การดูแลเพื่อนมนุษย์เนี่ยนะครับสมัยโบราณ แพทย์ที่มีชื่อเสียงที่สุดก็จะเป็นพ่อหมอชีวกะโกมารภัจจ์นะครับพระครั้งพุทธกาลนะครับ แต่ไม่มีแพทย์ใดจะยิ่งใหญ่ไปกว่าพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นแพทย์ผู้ผ่าตัดจิตวิญญาณของมนุษย์ จากเปลี่ยนจากปุถุชนเป็น พระอริยเจ้านะครับพระองค์ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วนะครับแต่ที่จะนำเรียนสำหรับในวันนี้ก็คือเรื่องของการดูแลเพื่อนมนุษย์นะครับ ซึ่งถ้าเราแบ่งง่ายๆว่า คนไหนเกิดคนนั้นต้องตายนะนี่ผมฟังหลวงตาบัวบ่อย พระอาจารย์หลวงตามหาบัวพระธรรมวิสุทธิมงคลท่านจะบอกว่าเกิดเท่าไรตายเท่านั้นนะครับก็เป็นเรื่องจริงนะครับแต่ว่า ส่วนว่าใครจะตายยังไงนั่นก็เป็นเรื่องของเหตุปัจจัยหรือบุญกรรมต่างๆนะครับ สิ่งซึ่ง ทางผมที่ในฐานะที่ได้ทำหน้าที่แพทย์มาเนี่ยที่เรามองนะครับเราก็มองว่าการที่เพื่อนมนุษย์ถ้ารักษาหายก็เป็นความฝันอันสูงสุดของแพทย์ทุกคนนะครับถ้ารักษาใครแล้วหายผ่าสมัยผมจบแพทย์ไปใหม่ผมพาคนไข้ที่เป็นไส้ติ่งอักเสบนอนเป็นแถวเลยนะครับมีอยู่10เตียงนี่นะครับแต่ก่อนโรงพยาบาลแม่ทะมี10เตียงคนไข้ผ่าตัดไส้ติ่งเสร็จนอนเป็นแถวเลย 5-6 เตียงตอนนั้นก็วัยหนุ่มเราก็ทำเต็มที่นะครับ เสร็จแล้วก็ประสบความสำเร็จอันนั้นคือเรื่องว่าเจ็บป่วยแบบรักษาหายนะครับพระพุทธองค์ท่านก็ตรัสไว้ตั้งแต่ครั้งพุทธกาลแล้วว่ามีโรคที่ไม่รักษาก็หายรักษาถึงจะหายก็มีหรือรักษาก็ตายไม่รักษา ก็ตายก็มีก็แล้วแต่มีเยอะนะครับคนไข้ก็มีตั้งหลายกลุ่มที่ พยาบาลง่ายก็คือเชื่อฟังที่พยาบาลยากไม่เชื่อฟังอะไรต่างๆก็มีนะครับทีนี้ มันมีคำถามว่า เราจะรู้ได้อย่างไรว่าคนนี้ตายแน่อย่างที่ พี่ไข่ว่านะว่ารู้ยังไงคนนี้จะต้องตายแน่ๆ ตอนนี้ผมมี คนไข้ที่ขอยกตัวอย่างก่อนที่จะนำเสนอถึงเรื่องที่เราทำ ก็มีลูกศิษย์คนหนึ่งเขาเป็นพยาบาล โครงการ มีอยู่ปีหนึ่งโรงพยาบาลแม่ทะเนี่ย รับนักศึกษาพยาบาล15คนไปควานทั้งอำเภอแม่ทะได้19คนที่เหลือก็ต้องให้อำเภอเมืองทั้งหมดละ แล้วหนึ่งใน9คนนั้นก็เป็นคนแม่ทะนี่แหละตอนเกิดมาเนี่ยน้ำหนักกิโลเดียวแต่เลี้ยงไปเลี้ยงมารอดนะครับพอรอดเสร็จก็มาเป็นนักเรียนพยาบาล ผมเรียกชื่อเล่นว่าน้องแจ๋วก็แล้วกันฮะเขาก็ เรียนที่วิทยาลัยพยาบาลลำปางเสร็จแล้วก็ที่ลำปางนี่ก็จะมีสถาบันราชมงคลหรือเกษตรแม่วางนะครับก็ไปคุ้นกับ ไอเล็กใช้ชื่อเล่นนะไอเล็กนี่เป็นคนแม่แตงเชียงใหม่เนี่ยก็คุ้นเคยกันแล้วก็ตอนหลังก็มาเป็นลูกศิษย์ผม ผมก็ดูแลตอนหลังก็มาปรึกษาเอ๊ะแต่งงานแล้วจะอยู่ที่ไหนดีแม่ทะนี่หรือแม่แตงดีแม่ทั้งนั้นเลย ก็บอกเธอก็เลือกเอาเถอะเขาก็มาอยู่แม่แตงพอมาอยู่แม่แตงก็มาทำงานที่โรงพยาบาลนครพิงค์ที่แม่ริมนะครับ ภาคเหนือเรานี่มีแม่เยอะนะพ่อไม่ค่อยมีมีแต่แม่แม่เยอะผมก็อยู่แม่ทะ มันมีเรื่องตลกนิดหนึ่งนะครับผมเนี่ยตอนจบเป็นแพทย์เนี่ย ตอนนั้นลำปางไม่มีตำแหน่งเราก็มาสมัครแม่ทา แล้วก็ได้เลยนะเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่ทาในนามแต่ตอนนั้น มันมีปัญหาเรื่องน้ำเป็นสนิม ไม่ได้มาอยู่ตอนหลังรุ่นพี่เขามาอยู่แทนเอ้าไม่ได้แม่ทาเป็นทะละก็แล้วกันของอาจารย์สิทธิพันธ์ พอถึงเวลาเขาส่งมีเรื่องเล่าว่าเขาส่งรถจี๊ป องค์การยูนิเซฟส่งรถจี๊ปมาให้แม่ทาลำพูนแต่แม่ทะได้นายอำเภอแม่ทะก็เลยใช้ซะเลยเพราะภาษาอังกฤษเขียนเหมือนกัน MAETHA นะครับคงมีประเทศไทยคงมีที่เดียวที่เขียนเหมือนกันครับตอนนี้อเล็กเนี่ยเขาก็มาเป็น พนักงานบริษัทแล้ว วันไม่ดีคืนไม่ดีก็ป่วยเป็นโรคไทฟอยด์เข้ากระแสเลือด แล้วตามด้วยเลือดออกในท้อง ต้องผ่าตัดเอาม้ามออก ต้องเกณฑ์ทหารทั้งกองทัพเพื่อจะมาให้เลือดเพื่อให้หยุดรอดไปสักพักหนึ่งไตวายอีกสักพักหนึ่ง เลือดออกในสมองตอนนี้แจ๋วเขาก็โทรไปหาผมบอกพ่อ อยากให้พ่อมาให้กำลังใจพอดีผมประชุมตอนเช้าตอนบ่ายผมว่างผมก็ ให้พนักงานขับรถเนี่ยขับรถมาพร้อมกับเพื่อนเขามาเยี่ยมที่แมคคอมิก พอเห็นแล้วก็หมดเอ๊ะเอายังไงดีเนี่ยในสภาพของเราการเป็นแพทย์เราเห็นอย่างนี้เนาะทั้งไตวายเฉียบพลันทั้งเลือดออกในสมองทั้งติดเชื้อในกระแสเลือดเครื่อง ช่วยหายใจเดินอะต๊อกแป๊กต๊อกแป๊กอยู่ ก็บอกแจ๋วเอางี้แล้วกันเดี๋ยวเธอไปไหว้พระธาตุดอยสุเทพกับพ่อ เราก็บอกว่าอ้าวเธอเดินประทักษิณประทักษิณคือเดินเวียนขวา3 รอบนะแจ๋วเธอกำหนดเอานะเธออธิษฐานจิตเอานะว่าถ้าไอ้เล็กรอดให้ไอ้เล็กบวชเราก็ว่าอย่างนี้เนาะตามภาษาชาวพุทธเรา พอเดินเวียน3 รอบเสร็จ ก็ลงมาแล้วก็เพื่อนผมเองนะคุณหมอวารุณีก็เป็นอายุรแพทย์ที่ดูแลอยู่ แล้วก็มีแพทย์รุ่นพี่ที่ผ่าไอ้เล็กให้เนี่ยแต่ความหวังของเราในลิบหลีถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คงประมาณ1 ในหมื่นและ1 ในล้านนั่นแหละ จะบอกโดยตรงก็ไม่กล้าบอกเนาะจะบอกว่าตายเตอร์ยังไม่ได้ ก็ยังหนุ่มอยู่นะฮะส่วนคุณแม่ของไอ้เล็กเนี่ยเตรียมขอหมอจากโรงพยาบาลแมคคอมิกไปเอาลูกไปตายที่บ้านละ แต่น้องแจ๋วที่เป็นพยาบาลที่เป็นภรรยาเนี่ยยังสู้อยู่ แล้วก็ พอลงมาเสร็จก็กลับลำปางท่านเชื่อไหมครับว่าในอีกเดือนหนึ่งถัดมาเนี่ยไอ้เล็กคนเนี้ยสามารถขับรถไปส่งภรรยาที่แม่ทะได้ เพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรแน่นอนในโลกยกเว้นความไม่แน่นอนที่เขาว่ากันนะครับตอนนี้พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บพอเรามาดูคนไข้ประคับประคองไม่ว่าจะเป็นมะเร็ง บางท่านเขาก็หายได้ถึงว่าจะบอกระยะสุดท้ายแล้วเขาก็หายได้ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องคิดไว้ในใจเสมอ แต่เหนืออื่นใดคือความบริสุทธิ์ใจ ถ้าเราดูแลเพื่อนมนุษย์เนี่ยผมมีคนไข้อยู่คนหนึ่ง ลูกเขาอยู่ทำงานอยู่ทางกรุงเทพทางเมืองกาญจนบุรีเนี่ย ตอนนี้ ตอนนี้ก็อาการหนักละเพราะเป็นมะเร็งเงี้ยสุดท้าย ก็บอกแม่แก้วพุทโธนะแล้วก็ล้อมเตียงเนาะคนไข้กับ air hunger ก็ล้อมเตียงนะพุทโธนะธัมโมนะสังโฆนะลูกสาวจับมือทางซ้าย สามีจับมือทางขวานะคุณหมออยู่ท้ายอยู่ปลายเตียงนะแม่แก้วไปดีนะพุทโธนะก็หายใจจาก ครับจาก9 โมง จาก9 โมงพอใกล้ๆจะเที่ยงแม่แก้วฟื้นดีเยอะนะ แล้วก็ลูกเดินทางมาไม่ทันลูกผู้ชายนะพอวันเสาร์อีกเสาร์นึงมาคราวนี้ของจริงแล้วนะครับคือเสาร์แรกเนี่ยนะทดลองตายนะครับพอเสาร์ที่สองนี้ลูกมาพร้อม ไปดีกว่าอย่างเงี้ยไปอันนี้ก็คือความเป็นจริงนั้นพวกเราไม่ต้องไปตื่นเต้นหรอกว่าถ้าเกิดเราไปจับมือแล้วเขามาฟื้นเขาบอกไหนคุณหมอว่าฉันจะตายเขาไม่ว่าหรอกเขาก็ขอบคุณมากตอนที่อยู่ ICU เนี่ยอยากพูดจะตายแต่พูดไม่ได้เพราะเครื่องส่งเสียนะครับมนุษย์เราเนี่ยจิตได้รับรู้ได้หมดแหละเวลาเราไปให้คติชีวิตใครเนี่ยเขารับรู้ได้หมดเพียงแต่ว่าเครื่องส่งวิทยุหรือการสื่อสารเนี่ยอายตนะฝั่งทางการที่จะรับรู้ที่จะสื่อไปคนอื่นมันไม่ทำงานแต่จิตยังรู้อยู่เนี่ยเยอะนะครับ